สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ Cosmic รุ่น Devil Streng นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Cosmic ขอบ 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้สเปคจะเป็นลายเขาเรียกลายอะไร ลายดอกไม้ปะไม่แน่ใจลายนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นิ้วกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับ ออฟ 0 เป็นรุ่น Devil Streng นะครับ ตัวนี้จะมีขอบด้านในนะครับ เป็นสีเงินปัดเงานะครับ แล้วก็มีการ CNC ในส่วนของตัวลายดอกไม้ ลายกงจักรลายอะไรผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ รอบๆจะเป็นสีดำเงาเลย แล้วในส่วนของข้างในก็จะเป็นสีดำเงา ตัดขอบนะครับ มีหมุดข้างใน อุ้ยหมุดจริงนะเนี่ย หมุดจริงด้วย ไม่แน่ใจว่ามองไม่เห็น หมุดจริงด้วย แต่ไม่แน่ใจว่า เป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้มีความลึกค่อนข้างมากนะตรงเนี้ย ลึกต้องมีประมาณ 3-4 นิ้วอะ ลึกนะครับ เป็นสเต็ป2ชั้น 1 ชั้นแล้วก็2ชั้น 1 ชั้นแล้วก็2ชั้นนะครับ แล้วก็ข้างนอกเนี่ย ตรงนี้จะมีบ่าข้างในเอ้ย ตรงนี้จะมีบ่าข้างในนะครับ เนี่ยเห็นปะเห็นบ่าปะ เนี่ยมันจะมีบ่าข้างใน ล้นออกมาเลยขอบนะครับนี่ ก็เป็นมิติประมาณ3ชั้นนะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวเราจะไปใส่ยาง สายลุย 265 70 16 เป็นยางมัดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรีวิวอีกคลิปหนึ่ง ถ้าวิดีโอคลิปมันไม่ได้ชัดก็ลองไปดูรูปท้ายคลิปดูนะครับเพราะว่า แสงมันไม่ได้อะแสงมันไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นตัวอย่างให้ดู ตัวนี้เป็นล้อของคอสPP Super Wheel นะครับเป็นแบรนด์เป็นลายเป็นรุ่น Cosmis Devil Streng ขอบ 16 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง off 0นะครับ โอเคงั้นรีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปติดตามในคลิปถัดไปนะครับ เกี่ยวกับล้อประกบยางนะครับใส่กับตัว D-Max ตัวใหม่ล่าสุดตัวยกสูงนะครับ4ขอ 6ขอหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค เอาไว้เป็นทางเลือกสนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ